สวัสดีครับ วันนี้ก็มาคาเฟ่ที่ท่าเรือกันนะครับ ชายสมัยคาเฟ่อยู่ริมแม่กลองเลย ก็มาทางวัดท่าเรือจะง่ายที่สุดครับ วิ่งมาท่าน้ำเลย แล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆบรรยากาศร้านก็ เป็นวินเทจวินเทจหน่อย แล้วก็สไตล์ loft นะครับ ก็ดูน่าค้นหาทีเดียว บรรยากาศก็จะอยู่ริมน้ำครับ เป็นห้องแถว สไตล์เก่าๆหน่อย แต่ตอนนี้อาจจะขรุขระนิดนึงก็ทำทางอยู่ ก็เป็นห้องแถวครับ ไม่ได้มันมีหลายชั้น เพราะว่าท่าน้ำมันจะเป็นทางลงไป ก็เข้ามาถ้าจากถนนก็จะเจอเคาน์เตอร์ประมาณนี้ ก็มี signature เป็นขนม ลองดูครับ อร่อยดี ใครสนใจก็ลองมาดูครับ ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ